ผู้เสียหายนับสิบรอพบทนายความชื่อดังหวังช่วยเหลือ คดีนำเงินมาคืนหลังไม่รู้อนาคต ด้านหนุ่มวัย สามสิบ ปีนำหลักฐานแจ้งความ ซื้อหวย หนึ่งล้านบาทแล้วไม่ได้ ขณะที่ทนายความบอกมาเรียกร้องให้ตำรวจตราดโอนคดีไปให้กองปราบหวั่นลูกความไม่ได้รับความเป็นธรรม จังหวัดตราดเวลา สิบสามนาฬิกา ในวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองตราด ผู้เสียหายในคดีโกงลอตเตอรี่เกือบ สิบ ราย เดินทางมารอนายรณรงค์แก้วเพชร ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม ทนายความชื่อดังที่นัดหมายว่าจะเดินทางมาที่สถานีตำรวจภูธรเมืองตราด เพื่อเป็นตัวแทนผู้เสียหายในการช่วยเหลือในคดีฉ้อโกงลอตเตอรี่ที่ซื้อแล้วไม่ได้ ลอตเตอรี่มาในงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยระหว่างนั้นพันตำรวจเอกนาวินธีรวิทย์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองตราด และพนักงานสอบสวนจำนวน สิบ นายที่มาจากสถานีตำรวจภูธรเขาสมิง และสถานีตำรวจ อำเภอเมืองตราด ทำการสอบสวนผู้เสียหายหลายรายที่เข้ามาแจ้งความกับนางสาวจิตราโยธาภิรมย์ และอยู่ระหว่างการสอบสวนเพิ่มเติม พร้อมทั้งสอบถามถึงเรื่องเส้นทางการเงินและมูลค่าความเสียหายที่เกิดขึ้น ในเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีนายรณรงค์แก้วเพชร ประธานเครือข่าย ช่วยรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม ทนายความชื่อดังได้เดินทางมาพร้อมกับผู้ขายลอตเตอรี่รายหนึ่ง ผู้เสียหายรายหนึ่งที่นำเอกสารมายื่นให้ทนาย ซึ่งได้รับคำแนะนำ ให้ทำการแจ้งความดำเนินคดีกับ ตำรวจนอกราชการคนหนึ่งที่มี ที่เป็นหัวหน้ากลุ่ม ซึ่งได้โอนเงินไป หนึ่งล้านบาท แต่ไม่ได้รับลอตเตอรี่มา นายรณรงค์เปิดเผยว่าที่ต้องการเดินทางมาที่สถานีตำรวจภูธรเมืองตราดมีสาเหตุสองประการ คือต้องการมาเจรจาทางผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองตราด เพื่อขอให้โอนคดีไปให้กองปราบปราม เป็นผู้ทำคดีนี้เนื่องจากเกรงว่าผู้เสียหายจะไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการทำงานของ ตำรวจในพื้นที่จังหวัดตราดเนื่องจากมูลค่าความเสียหายสูงและ ได้รับผลกระทบครั้งนี้มาก ขณะเดียวกันความปลอดภัยของผู้เสียหาย ซึ่งอาจจะถูกข่มขู่หรือคุกคาม ซึ่งเรื่องนี้ทางตำรวจแห่งชาติได้ให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก อย่างนี้การกรณีนี้มีมูลค่าความเสียหายมากกว่า สี่พัน ล้านบาท ซึ่งมองแล้วน่าจะประมาณลอตเตอรี่ หนึ่งล้านใบ หรือประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของลอตเตอรี่ทั้งประเทศ ซึ่งไม่น่าเชื่อว่าผู้หญิงอายุเพียง ยี่สิบเก้า ปี ที่ทำในขณะนี้นั้น วัยนี้อายุ สามสิบเอ็ด ปีจะทำเพียงคนเดียวแต่จะไม่ยอมบอกและไม่ให้ข้อมูลใดๆ ว่ามีใครอยู่เหนือกว่า อยู่เหนือกว่าเขาอยู่เบื้องหลัง ซึ่งมูลค่าวงเงินที่มีมากกว่า ห้าหมื่น ล้านบาทต่อปี นั้นสะท้อนว่าจะต้องมีผู้อยู่เบื้องหลังใหญ่กว่าแน่นอน ซึ่งการมามอบตัว ที่ตำรวจภูธรภาคสองแสดงว่ามีผู้ใหญ่เป็นผู้จัดให้เพื่อความปลอดภัย นายรณรงค์กล่าวอีกว่าผลประโยชน์ อีกประการหนึ่ง การคุมลอตเตอรี่ในระดับหนึ่งในสี่ของประเทศนั้น ย่อมจะสามารถปั่นราคาลอตเตอรี่ให้มีราคาสูงขึ้น ซึ่งเป็นผลประโยชน์โดยตรงกับการลงทุนเช่นนี้ เพราะสามารถจะกำหนดราคาได้เหมือนอย่างที่ประชาชนไม่สามารถหาลอตเตอรี่ในราคา แปดสิบ บาท แต่ประชาชนหาซื้อได้ เก้าสิบ บาทหรือ หนึ่งร้อย บาท ซึ่งก็พบกันทั่วไป ซึ่งเรื่องนี้จะเกี่ยวข้องกับกองสลากหรือไม่นั้นไม่สามารถตอบได้ และหลังจากที่นายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่าย รณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม ผู้เสียหายหลายคนเข้าไปหารือกับทนายเพื่อขอคำปรึกษา และหารือถึงการดำเนินคดีกับนางสาวจิตราโยธาภิรมย์ ส่วนสถานการณ์ล่าสุดผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองตราด ที่อยู่ระหว่างการ เตรียมตัวนำตัวนางสาว จิตราโยธาภิรมย์ไปส่งศาลจังหวัดตราด แต่ยังรอ แต่ยังรอสถานการณ์อยู่เนื่องจากเกรงว่าจะเกิดอันตรายเนื่องจากมีผู้เสียหายนับสิบคน รออยู่หน้าสถานีตำรวจและยังมีอยู่รอบสถานีตำรวจอีกหลายคน เหล่ากาชาดจังหวัดตราดให้ความช่วยเหลือประชาชน ที่บ้านเรือนพัง หลังจากปัญหาวาตภัยในพื้นที่ บ้านหินสบายอำเภอแหลมงอบ ในวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสลิญญาประกอบผลนายกเหล่ากาชาดจังหวัดตราดพร้อมด้วย นางสุภกรโกศลเศรษฐ์คณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดตราดพร้อมด้วยสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดตราดเดินทางมอบเงินช่วยเหลือจำนวน ห้าพัน บาทพร้อมด้วยถุงยังชีพน้ำดื่มพัดลมหม้อหุงข้าวไฟฟ้าให้กับครอบครัวของ นายศักรินทร์รักสนิทบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าทับเจ็ด หมู่ที่หนึ่ง ซอย บ้านหินสบาย เทศบาลตำบลแหลมงอบ อำเภอแหลมงอบจังหวัดตราด ซึ่งบ้านเรือนได้รับความเสียหาย ทั้งหลังจากปัญหาวาตภัยเมื่อคืนวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมี นายฉันปั้นเพชร นายอำเภอ แหลมงอบ นายชัยพฤกษ์ สนธิสิริ นายกเทศมนตรี เทศบาลตำบลแหลมงอบ ตลอดจนหน่วยงานต่างๆ ผู้นำชุมชนเข้าร่วม นางสริญญาประกอบผลนายกเหล่ากาชาดจังหวัดตราดกล่าวว่าการมอบเงิน และสิ่งของช่วยเหลือในครั้งนี้เป็นการให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้นของสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดตราด นอกจากความช่วยเหลือที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดำเนินการให้นอกจากจะได้มีการระดมทุนในการความช่วยเหลือประชาชนครอบครัวนี้เพิ่มเติมต่อไป ส่วนนายชัยพฤกษ์สนธิสิรินายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลแหลมงอบกล่าวว่า การให้ความช่วยเหลือประชาชนครอบครัวที่ประสบปัญหาบ้านพังทั้งหลังตามระเบียบของทางราชการเทศบาลตำบลแหลมงอบมอบเงินให้ความช่วยเหลือในการดำเนินการไม่เกิน สามหมื่น บาท นอกจากนี้ทางเทศบาลยังได้ระดมทีมช่างของเทศบาลมาร่วมในการซ่อมแซมบ้านเรือนหลังดังกล่าวอีกด้วย ทางด้านนายศักรินทร์รักสนิทกล่าวว่าขอขอบคุณหน่วยงานภาครัฐทุกภาคส่วนในการให้ความช่วยเหลือครอบครัวของตนที่ประสบปัญหาวาตภัยดังกล่าว
รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง เจ็ด วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราด โทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัย โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา